คุณพร้อมไหมที่จะได้พบกับเรื่องราวที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นรำตามจังหวะร็อกและรู้สึกตื่นเต้นกับความรักที่ปาฏิหาริย์ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจจะพลาดว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของวัยรุ่นและดนตรี แต่ยังซ่อนเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับชีวิตและความตายที่จะทำให้คุณต้องคิดมากกว่าที่คุณคิดเลยทีเดียว ช่อง 7HD จัดให้คุณได้สัมผัสกับซีรีส์แนว Drama Fantasy Coming of Age ที่ไม่เหมือนใครเรื่อง Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ซึ่งเป็นผลงานครั้งแรกจากความร่วมมือระหว่างบริษัท BV Media Ad จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ช่อง 7 HD และบริษัท VGI จำกัด มหาชน ด้วยการสนับสนุนจากพันธมิตรชั้นนำอย่าง BTS และสยามสแควร์แหล่งรวมตัวของวัยรุ่นยุคใหม่ รวมถึงสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย PMCU ที่มาสนับสนุนให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้น Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก เป็นบทประพันธ์จากชยดากาญจนสาลักษณ์และบุญญาอริยศรีวัฒนาที่ได้รับการเขียนบทโดยทีมนักเขียนที่มีชื่อเสียงเช่นศิวาพรพงษ์สุวรรณ เกียรติสงสนันท์ สุภรัตน์บุญมาแย้ม และเบญจธาราโอลานิธิกุล การกำกับการแสดงโดยบุญญาอริยศรีวัฒนา และผลิตโดยบริษัทจูเวนายจำกัดค่ายผลิตภาพยนตร์มืออาชีพระดับเอเชีย ซึ่งนำเสนอเรื่องราวผ่านดนตรีและความรักที่จะทำให้คุณต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ด้วยการแสดงของนักแสดงชั้นนำเช่นลุค อิชิคาว่า กันเศรษฐพงษ์ เจนกุลจิรานัทหนูดีบุญญาพร วิวิทวิวิทและไมตี้ธีรเดชรวมกับนักแสดงดาวรุ่งของช่อง 7 HD เช่นภูมิเกียรติภูมิ ดรีมปุณฤกษ์อ๋อมปัญชยา มาตินเจ แบรนดอนเถาช่าย ลูกว่าพิจิกาและโจงสุกลเรื่องราวนี้จะพาคุณเข้าไปในโลกของปุณ กัน และอลิส เจน ที่กำลังพบกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิต ซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาสูญเสียทุกสิ่ง แต่ด้วยเหตุบังเอิญหรือชะตาลิขิตพวกเขาได้รับโอกาสจากยมทูต ลุก ในการทำภารกิจเพื่อกลับมาสานฝัน บนโลกอีกครั้ง ลุค อิชิคาว่าผู้แสดงบทบาทยมทูตชวนให้แฟนๆ ขยับหัวใจตามจังหวะร็อกและเข้ากับบรรยากาศของซีรีส์ไปพร้อมๆ กันเขากล่าวว่า ซีรีส์เรื่องนี้เหมาะกับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบดนตรี หรือไม่แต่ถ้าคุณเคยคิดอยากจะตั้งวงดนตรี หรือเคยอยู่ในวงช่วงวัยเรียนคุณจะรู้สึกอินกับเรื่องราวนี้มากๆ นอกจากนี้เขายังชมเชยทีมนักแสดงว่า ทุกคนมี skill ด้านดนตรีมากทีเดียวทำให้การแสดงของพวกเขาดูเป็นธรรมชาติและน่าเชื่อถือมาก แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของดนตรีและความรักแต่ยังซ่อนเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับชีวิตและความตายที่จะทำให้คุณต้องคิดมากกว่าที่คุณคิดเลยทีเดียว ลุคกล่าวว่า เรื่องนี้มันมีเรื่องราวความตายมาเกี่ยวข้องตัวซีรีส์มันเหมือนมีความโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีบางอย่างซ่อนลึกไว้ในเรื่อง คือต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้มีความสุขทุกวัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะจบลงเมื่อไหร่ คุณเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ คุณคิดว่าชีวิตของคุณมีความหมายอย่างไร และคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่หรือยัง อย่าลืมติดตามซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาเริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคมนี้ทางช่อง 7 HD กด 35 ชมสดออนไลน์บักบู ทีวีและรับชมย้อนหลังทาง Netflix อย่าพลาดเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องคิดและรู้สึกอย่างลึกซึ้ง